สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินอยู่ในโซนลาดพร้าวนะคะ แนะนำแปลงนี้เลย ขนาดเนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดหก ตารางวา อยู่ซอยลาดพร้าว สาม แยกที่ สาม เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะคะ การเดินทางค่ะ จากตรงเส้นถนนลาดพร้าวเข้าไปในซอยเพียง สามร้อยห้าสิบ เมตร อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลลาดพร้าวเพียง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรค่ะ เข้ามาแยกที่ สาม นะคะ ที่ดินของเราจะอยู่ด้านขวามือเลยนะคะ ขนาดหน้ากว้างจะอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า เมตร ลึก ยี่สิบหกจุดห้า เมตร ที่ดินถมไว้แล้วทั้งแปลงแบบนี้เลยค่ะ รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขายเพียง สามสิบ ล้านบาทฟรีค่าธรรมเนียมการโอนค่ะ ระบบไฟฟ้าประปาและท่อระบายน้ำครบครันค่ะ อยู่ในย่านความเจริญนะคะ ใกล้ห้างสรรพสินค้ามากมายเลย การเดินทางสะดวกค่ะ ที่ดินของเรานะคะ แนวเขตล้อมรั้วไว้ชัดเจนแล้วค่ะ ลักษณะจะเป็นแปลงมุมติดถนนสองด้านแบบนี้เลยนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกและทิศเหนือค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินย่านโซนธุรกิจแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นให้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ